เป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ครับเป็นพระนะครับซึ่งบรรลุอรหันต์ท่านเรียกว่าเป็นอรหันต์ที่บรรลุถึง3ประการด้วยกันนะครับในสรรพสิ่งต่างๆเรียกว่าอรหันต์โลโซคือใครติดตามชมในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับโหรเอกกูรูโหรครับ byมูstudioครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงอรหันต์องค์หนึ่งนะครับที่เรียกว่าท่านเนี่ยมีชีวิตจริงนะครับอยู่ในยุคเมืองจีนประมาณพันกว่าปีที่แล้วครับแต่งตัวนะครับอย่างกับขอทานเลยครับแถมยังถือพัดเก่าๆอยู่อันนึงนะครับท่าทางแปลกประหลาดหัวเราะอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ใส่หมวกด้วยคงทราบแล้วใช่ไหมครับว่าคือใครนั่นก็คืออรหันต์จี้กงนั่นเองครับจี้กงนั้นนะครับเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ครับเป็นพระนะครับซึ่งบรรลุอรหันต์นะครับเนื่องจากว่าท่านได้บรรลุธรรมนะครับในทางจิตถึง3ประการด้วยกันนะครับก็คือเรียกว่าบรรลุธรรมในเรื่องจากสรรพสิ่งที่เกิดจากจิตเกิดขึ้นจากจิตเป็นเหตุจากจิตแล้วก็ดับด้วยจิตนั่นเองนะครับชื่อนามเดิมของท่านก็คือวชิวอวงแซ่ลีนะครับเป็นชาวเมืองเทียนไถนะครับในสมัยราชวงศ์ซ้องเลยนะครับและท่านก็ได้บวชเรียนอยู่ที่วัดเล่าอุ้งนะครับในตำบลไฉโอ้นะครับที่เมืองหังโจวที่ประเทศจีนนั่นเองนะครับเมื่อได้บวชแล้วก็เลยมีฉายาในทางพระภิกษุสงฆ์นะครับเรียกว่าเต้าจี้นั่นเองนะครับจริงแล้วนี่ท่านน่ะก็คือเป็นองค์อวตารจากพระโพธิสัตว์ได้เกิดขึ้นมานะครับแล้วก็มาโปรดสัตว์ในยุคของท่านนั่นเองนะครับชาวบ้านมักจะเรียกว่าท่านเป็นพระสติเฟื่องนั่นเองนะครับหรือว่าจี้เตียงนะครับท่านเรียกว่าเป็นอรหันต์ที่บรรลุถึง3ประการด้วยกันนะครับในสรรพสิ่งต่างๆเรียกว่าสรรพสิ่งทั้งหลายที่เกิดจากจิตนะครับท่านยึดมั่นแต่พุทธจิตจิตนี่อยู่ภายในนั่นเองไม่คำนึงถึงนะครับเครื่องทรงองค์นอกหรือภายนอกต่างๆนั่นเองนะครับท่านจึงกล่าวว่านะครับการรักษาศีลนะครับให้รักษาทางจิตไม่ใช่ทางปากนะครับให้ปฏิบัติตนให้ตามสบายนั่นก็คือหลักการของท่านนะครับเนื่องจากในยุคของท่านนะครับเรียกว่าในยุคนั้นเนี่ยมีแต่คนถือศีลกินเจนะครับแต่จริงๆถือศีลด้วยปากเท่านั้นครับแล้วก็กินเจด้วยปากนะครับแต่ใจนั้นยังสกปรกครับยังมีกิเลสหมกมุ่นอยู่ภายในอยู่เยอะมากท่านก็เลยอยากจะแสดงออกมานะครับให้ประชาชนได้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยการถือศีลไม่ใช่ถือด้วยปากแต่ให้ถือด้วยจิตนะครับการแต่งตัวทรงเครื่องทั้งหลายไม่ต้องสะอาดนะครับแต่สะอาดที่จิตอยู่ภายในนั่นคือสิ่งที่จำเป็นที่สุดท่านเนี่ยแสดงออกด้วยการไม่ยึดติดกับสรรพสิ่งนะครับใครเอาเหล้าเอาสุรามาถวายเอาเนื้อสัตว์มาถวายท่านก็ยังฉันนะครับเรียกว่าท่านไม่ยึดติดอะไรทั้งสิ้นเสื้อผ้าเนี่ยเรียกว่าใช้แบบขอทานเลยนะครับจริงๆแล้วในยุคของท่านเนี่ยท่านมีอิทธิฤทธิ์มากเลยนะครับในการที่จะช่วยเหลือชาวบ้านนะครับแล้วก็เรียกว่าช่วยปราบขุนนางกังฉินอีกต่างหากด้วยนะครับเรียกว่าดูเหมือนแล้วเนี่ยขุนนางทั้งหลายเนี่ยจะแกล้งประชาชนซะมากกว่านะครับแล้วก็ทำตัวเป็นคนที่โหดร้ายนะครับแต่ว่าท่านเนี่ยก็ทำให้คนเหล่านั้นสำนึกผิดนะครับให้ถือศีลทางจิตขึ้นมาและ นอกจากนี้นะครับท่านได้นั่งสมาธิจนเข้าฌานนะครับบรรลุอรหันต์นะครับท่านเรียกว่าไม่ยึดติดใดๆทั้งสิ้นและท่านก็ไม่หิวกระหายไม่ต้องแต่งองค์ทรงเครื่องนะครับท่านจะยิ้มให้กับทุกคนแล้วก็ช่วยเหลือคนที่ยากจนคนที่ทุกข์ยากทั้งหลายนะครับชาวบ้านจึงเรียกว่านับถือพระอรหันต์จี้กงมากครับในยุคนั้นนะครับอย่างไรก็ตามในปัจจุบันนี้นะครับก็เลยมีการยกย่องให้ท่านว่าเป็นอาจารย์กรรมฐานนะครับแล้วก็ยังถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภทั้งหลายด้วยนะครับเพราะนั้นจะเห็นว่าพ่อค้าแม่ขายทั้งหลายนะครับในของที่เป็นคนจีนเนี่ยจะเอาจี้กงนะครับมาบูชามาตั้งไว้บูชานะครับเพื่อให้ค้าขายก็ให้ร่ำรวยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของท่านเนี่ยยังคงมีอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับแล้วก็สิ่งต่างๆที่เรียกว่าไม่ยึดติดกับชีวิตทำให้ชีวิตนั้นก็มีความสุขนั่นเองนะครับเพราะนั้นเนี่ยเมื่อท่านนะครับอยู่ในปีคศ 1148 นะครับและท่านก็ได้มรณภาพในปี 1209 นั่นเองนะครับมีชีวิตอยู่เพียง 61 ปีเท่านั้นครับและนี่นะครับก็คือเรื่องราวของพระอรหันต์โลโซนะครับหรืออรหันต์จี้กงครับหรือว่าทางคนจีนที่เรียกว่าเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับเทพเจ้าแห่งการค้าขายและเทพเจ้าแห่งอิทธิฤทธิ์นะครับที่ทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขตั้งแต่โบราณจนถึงปัจจุบันนี้มาเลยครับ พบกับคลิปดีๆอย่างนี้นะครับในทุกๆครั้งกับ มูstudio by โหรเอกกูรูโหรนะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วคุณจะได้รับชมคลิปดีๆอย่างนี้อีกไม่หยุดเลยนะครับ พบกับผมใหม่ครับในมูstudio by โหรเอกกูรูโหรครับ